เพราะคนไทยชอบปลูกฝังไงบอกว่าถ้าเชื่อฟังพ่อแม่ เท่ากับ เป็นเด็กดี สองสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ห้ามทำถ้าอยากให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิต ข้อแรกนะคือเอาลูกไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นและนอกครอบครัวคนอื่นในครอบครัวตัวเอง ห้ามเอาลูกตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมนุษย์ทุกคนมีความพิเศษของตัวเองให้เห็นความพิเศษในตัวเขาไม่ใช่เอาความคิดเก่าๆของเราซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องด้วยซ้ำแต่ไปทำร้ายลูกแบบนั้นเราควรจะส่งเสริมสิ่งที่ดีสิ่งที่เขามีจุดเด่นความสามารถพิเศษในตัวเขาและอันเอาสิ่งนั้นมาส่งเสริมนี่ข้อที่ทำให้ผมรู้เลยเป็นอาการไม่ใช่เมืองไทยที่เดียวนะทั่วโลก แล้วทำให้มนุษย์เนี่ยศักยภาพลดลงอย่างมากเลยทำให้เด็กหรือวัยรุ่นหรือมนุษย์ทั้งบางคน 30-40 แล้วยังไม่ได้ เฉิดฉายออกมาเลย เพราะถูกกดจากพ่อแม่เพราะถูกความคิดเก่าๆของพ่อแม่อันนี้แต่ว่าผมก็เข้าใจนะคือยกโทษให้เขาไปเพราะว่าทุกคนที่มีลูกเริ่มจากการเป็นสมัครเล่นทุกคนไม่เคยมีใครเป็นนักเลี้ยงลูกมืออาชีพเข้าใจป่ะบางคนก็แบบเลี้ยงตามมีตามเกิดหรือว่า ตามข้อมูลที่ตัวเองรู้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครมีพ่อแม่ก็ยกโทษให้เขาไปแต่เราเนี่ยโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จของเรานะครับแล้วก็ถ้าปิดหูได้ถ้าเด็กที่ฟังอยู่นะหรือวัยรุ่นที่ฟังอยู่หรือใครก็ตามอยู่ที่ว่าทนฟังพ่อแม่ไม่ไหวแล้วปิดหูก็ปิดหูไปแล้วก็สร้างความสำเร็จให้ตัวเองด้วยอะไรที่มันเป็นสัจธรรมเข้าใจป่ะเพราะบางทีเราก็รู้ว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้รู้หมดทุกอย่างเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเด็กที่ฟังพ่อแม่แล้วเป็นคนดีเสมอนะแม่งหรือเป็นอะไรที่เข้าใจผิดอย่างมากเลยเพราะคนไทยชอบปลูกฝังไงบอกว่าถ้าเชื่อฟังพ่อแม่ เท่ากับ เป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่เท่ากับเด็กดี ใส่หัวมาอย่างนี้ตลอดแล้วไม่เคยคิดเหรอคุณไม่เคยคิดตั้งแต่เด็กแล้วว่าเกิดพ่อแม่คิดผิดอ่ะ พ่อแม่คิดถูกตลอดเหรอหรือว่าพ่อแม่มีความคิดที่ทันสมัยตลอดเหรอแล้วดูตัวอย่างบางทีพ่อแม่ก็แบบไม่ได้ก้าวหน้ากับชีวิตอ่ะตกลงฉันต้องเชื่อฟังแบบนั้นด้วยเหรอจริงๆผมก็คิดมาตั้งแต่เด็กแล้วนะนี่เป็นเหตุผลที่ผมต้องหาความจริงเข้าใจว่าเราก็หาความรู้ที่มันใช่จริงๆบางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เราก็ฟังหูไว้หูต้องหาความจริงก่อนอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับอย่าลืม นี่เป็นเหตุผลที่พระพุทธเจ้าก็ออกไปทำอะไรของเขาเองไม่ได้มันได้เชื่อฟังพ่อแม่ 100% ใช่ไหมล่ะก็ออกไปทั้งไปปฏิบัติธรรมของท่านเองไปหาความจริงของท่านเองไม่ได้สนใจว่าจะต้องเป็น จากเจ้าชายเป็นกษัตริย์ คิดออกป่ะฉะนั้นแหละคุณเห็นตัวอย่างนี้แล้วคุณสามารถ มองหา ชีวิตของคุณเองด้วยปัญญาของเราเองหลักกาลามสูตรของพระพุทธเจ้าจำไว้ อย่าเชื่อตั้งแต่แรกจนคุณจะหาความจริงได้ด้วยตัวเองผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ